โอ้ยเหี้ย
We have the device.
จันโยระวัง ลึกลึกตายลึกตาย
นี่
จานดูฝั่งนี้ให้หน่อยดิ
Eyes up! This area is hot.
บอมอยู่กับใครอยู่กับตาปะ
ไม่ไม่ไม่อยู่เพื่อน อยู่นี่ ตายตายวอมตาย
One minute remaining.
มีคนอยู่หลังบ้าน
ตายตายตาย
เฮ้ยอยู่นั่นอยู่นี่อยู่ในห้องในห้อง หน้าเทานะ
ตายตายตาย
Only you remain. Finish the mission. You've secured the bomb. Thirty seconds remain.
วิ่งเหี้ย
Lost that round. Prepare for the next one.
โอ้โหจานนิดเดียว มันโดดออกอะ กระสุนผมหมดอะจ้าบ
Search and destroy. All Jaeger, plant the charge on the target and destroy it.
พี่ถือเอง ดีกว่า จานวิ่งกลางให้หน่อยได้ปะผมจะไปเอ
You've secured the device.
อืม บ้านเขียวบ้านเขียวสองสามตัว
โอ้โห
โอ้
โคคู่
ผมเล่นโคตรโง่เลย
ทำไมอ่ะ ชิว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 
บนบาร์เบอร์มีนะ
ผมตายแล้ว
ผมรู้แล้วจุดจุดด่านนี้ต้องเรียกอะไรให้บ้านที่ที่คนเรียกบ้านแตกมันคือบาร์เบอร์เลย
โอเคได้
เพราะมันเป็นร้านตัด
หลังเพื่อนหลัง
อย่าง โอเค
We lost the round. Be ready for the next.
<laughs> เฮ้ย
<laughs> ยังยังผ่านมาอีก หลุด
<laughs>
นี่ดามาคัสวะเมื่อกี้
Search and destroy.
น่าจะใช่มั้ง
หรือโอรอนวะมันมีดามาคัสด้วยเหรอ
All Jaeger, detonate the target to win.
ไม่รู้ ดิ เอาบอมมา
Fast hands.
ไปกลางเลยไหวเฮีย โคตรค่าเลย
You got the bomb.
บาร์เบอร์น่าจะมีตัวอาจารย์ อุ้ยเกือบตาย
บาร์เบอร์ตาย
บ้านเขียว
ตรงตรงที่ผม mark มันเห็นผม ชั้นสองอะแบบชั้นสองตึกเขียวมี
Final minute.
ไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรของมันวะ
บ้านหน้า โอ้เฮีย โอ้
ใต้ตึกเขียวตัวเดียว มาได้ปะมานี่ได้ปะ มามามาวางเอวางเอ
แต่คำให้หน่อยดิคำให้หน่อยคำให้หน่อย
เหลือค้ำอยู่
Planting bomb at Alpha. thirty seconds left. Device in place.
เข้าข้างบน
Countdown starting. This round is ours.
โอ้ ไม่เห็นไม่เห็นจริงๆไม่ เห็นจริง
Prepare for the next one.
จะเห็นได้ไงวางอยู่
ๆผมแบนอยู่ <laughs> อุ้ยไอ้เฮียแม่งจบไปเลย
Switching sides.
สวิตชิงไซ จานให้ผมไปไหนว่ามา
Jaeger one, set security on
ผมไปกลางเหมือนเดิม
เราอยู่ด้วยกันเยอะที่สุดฮะ
โอเค <laughs> ผมวิ่งกลางจาน กลาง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  เหมือนมันเข้า
ผมอยู่นี่นะ
A เลยอาจารย์เข้า A เข้า A เข้า A อาจารย์
ไปเลยไปก่อนเลยอยู่ใกล้กับผมอะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ้อมไป ผมไม่ต้องได้ไซเรนมาว่ะ
มันยังอยู่บ้านนะมันยังอยู่บ้านนะ
อยู่ครบเลยนี่หว่ากำลังอ้อม
One minute remaining. Overclock online. The enemy planted at Alpha.
All Jaeger, bomb defused. Round secure.
กู้ทั้งคู่เหรอ
ผมกูเอง
ดีแล้วดีแล้ว
ผมเห็นยิงกันอยู่ผมก็
Search and destroy.
ไม่อยากแจมกู้แม่งเลย
All Jaeger, defend the objective.
ผมไปกลางเหมือนเดิมอาจารย์ อุ้ยกลางมีเหรอ
วัดเอไม่ไหว เอเป็นไงบ้างเห็นปะ
ไม่เห็น โอ้ยเฮียบาร์เบอร์บาร์เบอร์ บาร์เบอร์จัน สวย เย็ดเค
Bomb disarmed.
เมื่อกี้สมมติว่าถ้าถ้าฮิปไฟยิงจะโดนไหม
Is ours. Prepare for the next
ไม่น่าโดนนะมันได้ที่ไฟไปแล้วนัดแรกอ่ะ
เหรอ ไม่เห็นไม่เห็น ฮิปไฟนัดแรกเหรอ
อ๋อ
โอ้ยสองนัด
ก็ที่ฟิลิปมูฟมา
นัดแรกเข้ากระเป๋าปะ
ไม่ไม่เข้าอะไรเลย อ้อมแพงอ่ะ
<laughs>
All Jaeger, secure perimeter around the objectives.
ผมเคยโดนไอ้เหี้ยนี่นะยิงยิงนัดเดียวตายก็เลยแบบงงแบบว่าไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ มันยังอยู่บ้านนะไม่ต้องดันนะไม่ต้องดันนะมันยังอยู่บ้านจัง หลังเอหลังเอหลังเอ
Threats in the area. Disregard that. Moving here. I spotted movement.
Final minute.
เออ น่าจะอยู่ในบ้านเขียวอ่ะ
ออกเหรอ
Thirty seconds remain. Round secure. On to the next.
สวย อื้อหือเข้าหัว
Switch inside. Search and destroy. Jaeger one, set a charge on the target and...
เอเถอะ
Our U A V is orbiting the area.
ไปไหน จาน
เออะ
บาร์เบอร์มีนะบาร์เบอร์มีแน่นอน
บาร์เบอร์เจ็บ
We've secured the bomb.
หลังบีตาย ตรงเนี้ยผมเห็นตรงเนี้ยล่าสุด
โอ้โหเหี้ยข้างตึกเขียว
One minute remaining.
โอ้ยเหี้ยจากไหนวะ อ๋อใต้เอ
Planting bomb at Bravo. Stand by.
โอ้ปิงขึ้นว่ะจาน
thirty seconds left. All Jaeger, devices set. Stand by to detonate.
โอ้ยเหี้ยจานกับผมตาย
เดี๋ยวไปบีตาหน้า
โอเค
พักแทนสไปนะเดี๋ยวผมผมมี
Round is ours.
ของเล่น
Prepare for the next one.
อะไรนะ
ผมมีของเล่นผมมีของเล่นไปบีไปบี
ให้ผมแพนเหรอ
อ่าที่
ได้
ผมมีวีโต
จริงปะเนี่ย
อืมเมื่อกี้จะได้ เครื่องบิน stealth แล้ว
All Jaeger, plant the charge on the target and destroy it.
บีบีบี เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอสิบวิ
You've secured the bomb.
ไม่ช้า สิบวิสิบวิใจเย็น ไอ้บีโล่งว่ะ
Friendly V TOL entering this sector. Enemy U A V active.
แพนบีได้ปะ แพนเลยแพนเลย
Setting device on Bravo. Friendly mortar strike on the way. Bomb planted. Set the perimeter.
โอ้โหเหี้ยแม่งยิง
ของผมของผม ผมยิงเล่น
Friendly bomb drone active.
มันอยู่บ้านเขียวสี่ตัวมั้งแทนสามสี่ตัว
เฮ้ยดันเข้าเข้าเข้าหน้าเอหน้าหน้าบีเข้า โอ้โหเอาวีโตมายืนตรงนี้เย็ดเคไอ้เหี้ย
The mission is complete. Well done.
มันออกมาเลย
<laughs>